และอีกหนึ่งอย่างที่มันต่างจากเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปใช่ไหมดู คือคล้ายๆกับว่ามีใบมีดหรือว่าใบเลื่อยด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยมาดูกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามาเจอกับชึบเครื่องดูดฝุ่นโอ้โหนี่เป็นไงสวยงามนะครับผมยัง อันนี้ก็จะเป็น Shunzao Z11 MAX นั่นเองนะครับ รุ่นล่าสุดของ Shunzao เลยนะครับผมก็อ่านได้หลายแบบนะ มาภายในกล่องนะครับผมปุ๊บนี่เป็นไง ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ ว้าว แล้วก็manual นะครับผมอย่างแรก โอ้โห ของจริง อันนี้สวยงามเลย ข้อต่อนะครับผมอันนี้ power adapter แล้วก็พระเอกของเรานะครับผม ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมการตัดขนของเขานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัดผมตัดขนเนี่ย จะทำได้ดีแค่ไหนนะ ที่มันแตกต่างจากรุ่นอื่นก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมไฮไลท์ของเขา โอ้โห สวยงามนะครับผม มีแบตไหม ว้าว แรงจัดจัดเรียบร้อยของภายในกล่องแกะออกมาก็จะมีตัวเครื่อง เป็นไงรูปร่างหน้าตาทันสมัยไหมแล้วก็ข้อต่อยาวนะครับผมสำหรับทำความสะอาดที่พื้นหรือว่าตรงเพดานนะ หัวดูดไรฝุ่นด้วยนะครับผมมีอะแดปเตอร์สายชาร์จแบบบ้านเราเลย 2 หัวสุดท้ายก็จะเป็นหัวปากเป็ด แล้วก็หัวทำความสะอาด แล้วก็อย่างสุดท้าย wall plug นั่นเอง มีพุกกับสกรูมาให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดกับผนังปุ๊บเนี่ยกับตัวบ้านก็ติดได้เลยนะครับผมตรงนี้มีแถมมาให้ครบชุดเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นหัวแปรงเนี่ยจับได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวบาดก็คือตัวนี้มันจะมีนวัตกรรมคล้ายๆกับใบมีดนะครับเวลาทำความสะอาดดูดฝุ่นถ้าเกิดเป็นรุ่นทั่วไปอ่ะมันจะชอบมีผมมีเส้นด้ายมีหนังยางมาติดตรงนี้ใช่ไหมซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีใบมีดอยู่ข้างในยางอีกทีนึงนะครับผมเราจะไม่โดนนะเนี่ยถ้าเกิดว่าไปอย่างเงี้ยที่เขาทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นใบมีดอยู่ข้างในนะมันจะคอยแบบปื้อซ้ายขวาซ้ายขวาเร็วๆอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ที่ดูดฝุ่นของเขามันจะเป็นทั้งตัวแปรงแบบนุ่มแล้วก็แบบแข็งเลยนะพระเอกของเรานะครับผมหัวดูดอันนี้เป็นไงเหมือนปืนเลยไหมคือดูดิ เราไม่ต้องคอยกดเลยนะครับผมอันนี้เวลาเรากดทีนึงอ่ะมันก็จะเป็นการดูดค้างเอาไว้อัตโนมัตินะคือดีมากๆเลยนะครับปกติเราจะต้องคอยกดค้างเอาไว้ตลอดใช่ไหมอันนี้คือไม่ต้องนะครับผมก็กดไปทีเดียวปุ๊บมันก็จะเป็นการดูด auto ให้เลยกดอีกทีนึง นี่มันก็จะหยุดนะ แล้วก็ข้างในเครื่องนะครับผมมันจะมีที่ปรับระดับแบบ manual ให้เลย 3 จุด 2 จุด 1 จุดก็จะเป็นความแรงของเขานะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยก็ดูดแรงสุดนะ 26,000 ปาสคาลเลยหรือว่า 150 แอร์วัตต์นั่นเองนะครับคือถือว่าแรงมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครจะดูดไรฝุ่นก็จัดเต็มไปเลยนะครับลำดับ 3 มาลองฟังเสียงกันหน่อย นี่ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เป็นไง แรงจัดๆนะครับผมก็ปกติดูดไรฝุ่นดูดเตียงดูดอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างหนาใช่ไหมอันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน หัวดูดไรฝุ่นของเขานะครับถ้าเกิดว่าอยากจะใช้สั้นๆแบบนี้ก็ได้เลย แล้วเวลาถอดนะคือรุ่นนี้จะไม่มีปุ่มกดนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวไหนก็ตามเขาก็จะเป็นการเลื่อนขึ้นตรงนี้นะครับเหมือนจะมีโซเก็ตแล้วก็ดึงออกมาได้เลยปุ๊บแบบนี้ไม่ยากนะครับผมลองมาดูใกล้ๆกันหน่อยนี่มันก็จะเป็นข้อต่อแบบนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงในตัวได้เลยนะครับลองหัวอื่นให้ดูเผื่อไม่เห็นภาพชึบแล้วก็ดึงออกไปได้เลย ประมาณนี้ดูง่ายๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าหัวที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันก็จะมีหัวนี้หัวหลักนะครับผมแล้วก็จะเป็นหัวดูดไรฝุ่นตรงเนี้ยมันก็จะมีการป้องกันแน่นหนาอีกขั้นหนึ่งนะครับปึ๊บอ่ะลองดูนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่านี่มันก็จะมีก๊อกหนึ่งแล้วก็ดันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับอะไรคือหัวอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสังเกตดีๆหรือว่าได้ดูตัวอื่นๆเนี่ยมันจะมีอยู่2อันนะขั้วแม่เหล็กอ่ะนี่ส่วนตัวนี้จะมี3อันเลยนะครับผมก็คือตัวแปรงเนี่ยมันเพิ่มมาใช่ไหมสำหรับตัวเลื่อยหรือว่าที่ตัดขนนั่นเองนะครับผมลองให้ดูปึ๊บแล้วก็ลองเปิด นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ดู ก็เพราะว่าตรงหัวมันจะมีมอเตอร์นะครับผมสำหรับ2หัวนี้แต่ว่าความพิเศษอันนี้ก็จะมีตัวใบเลื่อยเอาไว้แบบคอยซ้ายขวาซ้ายขวานี่อีกทีหนึ่งนะวิธีทำความสะอาดหรือว่าเทถังขยะก็ง่ายๆเลยนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะมีรูปถังขยะอยู่ก็แค่กดปุ่มเดียวตรงนี้ได้เลยนะครับสมมติมีถังขยะข้างล่างเนี่ยปุ๊บเป็นไงง่ายๆนะครับแล้วก็ตอนเก็บเนี่ยดัน โคตรชิลอันนี้ก็มือไม่เลอะเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเจ้าตัวนี้มันเลอะนะแบบฝุ่นมันลงมาโดนหรือเปล่าก็อันเนี้ยมันจะมีการดันไปข้างหน้านิดนึงนะชึบเห็นนะแล้วเวลาเก็บเนี่ยมันก็ เป็นไงมีซีลอีกขั้นหนึ่งนะครับผมดีมากๆเลยหรือใครใช้ไปนานๆเนี่ยอยากจะเอามาทำความสะอาดก็ได้นะครับผมนอกจากจะเทถังเนาะนี่ก็กดปุ่มปุ๊บแล้วก็อุ้ยลั่นลั่นลั่นแล้วก็ตัวนี้นะครับผมปึ๊บลงมาเห็นนะเรียบร้อยเราก็จะมาเจอกับฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับผมก็เอาออกมาได้ชึบเราก็จะมาเจอกับปึ๊บพระเอกของเรานั่นเองก็จะเป็นตัวไซโคนนะแค่นี้เองแล้วก็เอามาประกอบเข้ากับเจ้าตัวนี้เฮ้ยชึบหมุนดันลงป๊ะโอ้โหใช้งานง่ายมากด้านหลังก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกแล้วก็ suction power บอกด้วยนะครับดีมากๆเลยจะเป็นหน้าจอแบบนี้เนี่ยเหลือ 10% แล้วแรงขึ้นเฮ้ยชึบ แรงสุดปุ๊บประมาณนี้ นี่เป็นไงเฟี้ยวไหมเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตแป๊บนึงแบตหมดนะครับผมมาถึงเนี่ยมีประมาณ 15% นะครับชาร์จแป๊บ ตะกี้เราก็ไปชาร์จมาสักพักหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวจะมาลองหัวดูดไรฝุ่นกันหน่อยดีกว่าไหนๆก็นั่งอยู่ตรงโซฟาตรงนี้แล้วนี่ไปลุยอันนี้ก็เดี๋ยวขอใช้เป็นระดับ2ก่อนแบตมันจะหมดแต่แก้จาก 10% ใช่ไหมตอนนี้ก็ 25% แล้วนะครับผมลุยเลยดีกว่า เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเป็นไรฝุ่นชุดแรกที่เราได้มานั่นเองนะครับอันนี้ขนาดดูดระดับ2นะถ้าเกิดว่าดูดแรงกว่านี้มันก็จะได้เยอะกว่านี้นะก็จะตัวหัวดูดไรฝุ่นเนี่ยมันก็จะมีมอเตอร์ของมันภายในตัวอีกใช่ไหมนี่ปุ๊บเห็นนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูดฝุ่นก็จะต้องใช้หัวอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะดีไซน์มาเพื่อไรฝุ่นผงอะไรเล็กๆนั่นเองนะครับแล้วมาดูหัวไฮไลท์ของเขากันหน่อยดีกว่าก็จะเป็นหัวที่สามารถตัดผมตัดขนหรือว่าตัดเศษอะไรได้นะก็คือปกติแล้วมันจะมีอะไรมาพันตรงนี้เนาะเฮ้ยชึบเดี๋ยวขอใช้ข้อต่อก่อนเลยแล้วกันมาประมาณนี้ดู อย่างเฟี้ยว และนี่จะเป็นกองฝุ่นของเรานั่นเองนะครับมีทั้งผมมีทั้งขนมีทั้งอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้เขาก็สามารถจัดการได้ด้วยใบมีดของเขาใช่ไหมและนี่เราก็เพิ่งเทลงมานะเนี่ยก็จะเป็นแปรงของเขานะครับผมแล้วก็รอบๆเนี่ยมันก็จะมีคล้ายขนหรือว่าแปรงจะได้ไม่ให้มีเศษอะไรเนี่ยมันหลุดรอดออกไปนั่นเองนะครับมาเอาจริงแล้วเฮ้ย นี่หายไปหมดเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ดู ปึ๊บตรงนี้นะแล้วก็ลองดูเบอร์3จะเป็นยังไง เรียบร้อยใช้จนแบตหมดเลยมาดูดีกว่าจากผมเยอะๆนี่เห็นนะอันนี้ก็จะเป็นผมที่ปกติแล้วมันก็จะติดนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเขามีใบเลื่อยนะดูดิ เห็นนะขาดหมดเลยคือไม่ติดก็สามารถหยิบออกได้เลยนะครับผมปกติแล้วมันจะต้องเอาตัวแปรงเนี่ยออกมานะครับผมแล้วก็เอามาทำความสะอาดหรือว่าเอาอะไรเนี่ยมาเกี่ยวออกหรือใช้ใบมีดคัตเตอร์ไม่ให้มันติดกับ roller นั่นเองนะครับส่วนตัวเนี้ยมันก็ขาดเรียบร้อยแล้วเนาะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำความสะอาดก็ได้นะเห็นนะมันจะมีที่หมุนล็อกกับปลดล็อกอยู่หมุนเสร็จแล้วก็ดันตรงนี้ลงมานะครับผมปึ๊บนี่พอดันลงมาแล้วเราก็สามารถดึงหัวออกมาได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยจะใส่กลับเข้าไปนะครับผมก็ไอตัวที่มันมีด้ามเสียบเนี่ยปึ๊บหมุนแล้วก็ดันเนี่ยแล้วก็หมุน roller ให้เข้าล็อกนะแล้วก็ดันขึ้นแค่นี้เองง่ายมากๆเลยนะครับผมก็ได้แปรงกลับมาสะอาดเหมือนใหม่อีกครั้งมาลองหัวดูดตามซอกบ้างปากเป็ดใช่ไหมดูดโคตรแรงเลยหัวนี้ผมโคตรชอบอ่ะแล้วก็เอาเป็นระดับ2แล้วกันไป
Follow me to make believe and make your dreams come true. This night forever and so does me.
ครับ เป็นไง
We say we love, we say we love.
นี่หัวดูดไรฝุ่นเนี่ยเอาไปดูดผ้าม่านเอาไปดูดโซฟาเอาไปดูดเตียงอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องมีเครื่องดูดไรฝุ่นเลยนะมีแค่หัวเนี้ยปกติเราใช้เครื่องดูดไรฝุ่นอันเล็กๆใช่ไหมเราจะต้องค่อยๆแบบไปทีละมุมทีละซอกแวบนี่แต่สำหรับตัวนี้คือแบบอยู่แค่ปลายเตียงหรือข้างเตียงอ่ะมันก็สามารถดูดไรฝุ่นได้ทั้งเตียงเลยนะครับผมเป็นการดูดไรฝุ่นที่สะดวกสบายมากฝุ่นผงทั่วไปอะไรที่มันมีแบบไม่ได้ก้อนเล็กมากอ่ะลองดูกันหน่อยดีกว่าอันนี้ก็ระดับ2นะครับผมไป ดู หายเกลี้ยงนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ สวยงาม เรียบร้อย ตรงหัวนี่มันคุมง่ายมากเลยนะโคตรลื่นอ่ะเวลาจะไปตามซอกเตียงซอกโซฟาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับดูดิ
Fall in love and tear it down as soon as we wake up. Promise you the world tonight, I show you what I've got. Your body speaks my language and you read me like a book.
This night lasts forever, and so it's me and you.
อีกหนึ่ง trick นะสำหรับตัวนี้ ก็ปกติแล้วใครใช้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยใช้ไปนานๆแบตก็จะเสื่อมใช่ไหมเจ้าตัวนี้เขาก็ดีไซน์มาให้สามารถปุ๊บนี่ถอดเปลี่ยนแบตได้ง่าย ๆเลยนะครับแค่บีบด้านซ้ายตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มกดนะหรือเราจะเอาแค่นี้ไปชาร์จแบตก็ได้นะครับผมปกติแล้วเราใช้อะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันแบตหมดหรือว่าไม่ได้ใช้นานเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการแบตเสื่อมได้ใช่ไหมครับแล้วก็ปุ๊บดันเข้าไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็จะเอาแบตตัวลิเธียมไอออนอันนี้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 60 นาทีเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นโหมด 1 นะ หรือว่าโหมดแรงดูดต่ำแล้วก็ตัวกรองสีขาวๆข้างในที่ผมโชว์ตอนแรกอ่ะจะเป็น HEPA filter นะ สามารถกรองได้ถึง 0.3 ไมครอนเลย อันนี้คือที่ลมเรา หรือว่าได้กลิ่นเนี่ยอากาศบริสุทธิ์นะครับ
ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับผมสำหรับฟังก์ชันแล้วก็ลูกเล่นที่มันทำได้ ก็เพราะว่าทาง Shunzao กับเสี่ยวมี่เนี่ยเขาก็เป็น ecosystem เดียวกัน หรือว่าเป็น partner กันนั่นเองนะครับ
เทฝุ่นก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็นี่กดปุ่มเดียวประมาณนี้น่าจะเห็นอยู่นะ แล้วก็ชึบแนะนำให้เทต่ำๆนะปุ๊บนี่ดูโคตรง่ายเลย ก็สะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับผมแล้วก็เศษฝุ่นเศษผมที่เราดูดมาได้นั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ Shunzao Z11 MAX นะครับผมราคาอยู่ที่ 7,000 กว่าๆเท่านั้นเองโคตรถูกเลย ปกติแล้วซื้อเครื่องดูดไรฝุ่นก็ 2-3 พันแล้วใช่ไหมคืออันนี้จบครบตัวเดียวเลยนะครับดูดไรฝุ่นดูดฝุ่นในรถ แล้วก็จุดเด่นนอกจากราคาถูกแล้วเนี่ยก็ยังมีหัวนวัตกรรมที่เป็นใบเลื่อยนั่นเองนะครับที่มันสามารถกำจัดขนหรือว่าฝุ่นเส้นด้ายหรือว่าหนังยางอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับผมปกติมันก็จะพันกันอยู่ตาม roller ใช่ไหมส่วนตัวนี้คือแบบว่าเหมือนใหม่เลย ขนาดเราใช้ดูดอะไรไป เละเทะมากๆ ถือว่าใช้งานได้จริงเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องปวดหัวอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็เป็น Shunzao Z11 MAX นั่นเองนะครับ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ รวมถึงลิงก์สินค้าด้วยนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย